阿佩松米哦，阿德阿卡扎阿佩松米哦，拉哦拉扎阿卡扎德玛。唐胖扎呀阿玛米娘忙不扎亲阿达查娘结我结就提马波扎。提派哦那派比哦，提后那好比派那天增卡多呀哈德玛。拉那东桥派那东草阿德提帕扎德玛，哈我阿德阿卡扎。
กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามฮักโซมนะยินดีต้อนรับสู่ซอง AKHA NOI วันนี้อยู่กับใครคำสีคือ วันนี้เรามากับพี่สาวน้องเขาเข้าป่ากัน ตอนนี้เราอยู่สวนทั่วดินนะเบิ่งไหม นี่คือทั่วดินเนาะเขียวสุดยอดเลย กว้างสุดสายตา อืมนี่เป็นสวน เป็นสวนมักทั่วดินเนาะ อันนี้คือ สำหรับต้นนี้คือต้นตะวันเนาะแกนตะเวนนั่นแหละ ต้นตะวันนั่นแหละ ตอนนี้เราจะเข้าป่ากันคือ เขามา มาสอกอยู่สอกกินนั่นแหละมาจกปูจกปลาเอาใบยอดอันนะเออยอดไว้มันยังเก็บผักฮักมีเนาะตามนี่แหละที่เคยเป็นมา ตอนนี้ไปกับพี่สาวพี่สาวไปก่อนละ ตรงนี้ก็เป็นช่วงแบบฤดูฝนแล้วก็ถ้ามือใดฝนบ่ตกก็มันจะฮ้อนอีหลีพี่น้องเลยตอนนี้ เอา จะเฮ็ดกิจกรรมอย่างหลายๆอย่างเนาะขอให้ทุกคนติดตามแบบยาวๆไปกับการเดินทางเข้าป่าของ AKHA NOI เนาะ ครับฝรั่ง มื้อเช้านี่ฝน มื้อเช้านี่ฝนยังตกอยู่เลยฝนตกนิดนึงแล้วก็มันเช้าเนาะ มืดแต่เดือแห้งไหนเปิด อ้าวจบบ่บ่ แล้วพี่จะดูไหนให้ล่ะ มึงอ่ะ ตัวตั้งปะปะ มามาขึ้นเลยอ่ะมึงอ่ะ มาขึ้นเลยสิ โอ้ ท่อน้ำแตก ทุกคน ผลไม้ป่าสุดคนบุหัวเป็นมักนี่ยังเนาะ อาจจะเสียงอะไร
对，
คุยยังอ่ะโอ้
对好。
เนาะ นี่แหละคัน อันนั้นเนาะป่าไม้คือซูเปอร์มาร์เก็ตซันดีของคอยเลยครับพี่เคยพี่สาวบอกว่ากินได้แบบนี้เนาะ นี่
嗯，
โอ้
对啊，
จะยังอ่ะ
嗯，
คือจะยังอ่ะเบอร์
嗯，这样嘛，
เขากินได้แกนของมันเนาะคล้ายๆเคลื่อน
我看我呢。
มังคุดนะ
现在没没咋见他。
นี่เนาะ คล้ายๆคือมังคุด มีตัวนอนแล้ว บูทมด แต่ว่าผู้ใดแบบอยากกินส้มเนาะคืออย่างยังไงว่าขวาลายเชี่ยสมมติ
嗯，一切怎么就这样样的？
ผู้ใดอยากกินส้มเนาะกินเปลือกมันก็ได้ นะ อ่า อืม เอากินได้เม็ดของมันเนาะคล้ายๆคือตัว มันคุด มังโกสแมงโกสนะ อ่ะคือตัวโบกันเลยอ่ะ
我刚好打破。
โอเคทุกคนตอนนี้เราเดินทางต่อเนาะ ช่วงฤดูแบบช่วงเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาแบบนี้จะมีอันผลไม้ป่าสุกหลายเนาะหลายๆชนิดเนาะ ติดตามยาวๆไปกับการเดินทางเข้าป่าของAKHA NOIเนาะ นี่ก็เป็นหน่อไม้โอ้ คือบอกเลยว่าหน่อไม้อยู่บ้านค่อยหลายอีหลี คือบ่งอะไร แต่โอ้ เอาเป็นว่าคลิปนี่เป็นคลิปแบบการเดินป่าแบบแนะนำพืชหรือว่าผลไม้มันยังที่กินได้หรือว่ากินบ่ได้เนาะแบบยังบ่บ่มีสื่อคลิปเถอะแต่ว่า <laughs> ติดตามยาวๆไปทุกคน บ่ฮู้ว่าที่ใช้สื่อคลิปเนี่ยแต่เพราะว่าเป็นการเดินป่าแบบ นะมาหาอาหารกินนะ แค่เปลือกมะม่วงเนาะ
妈妈挺好啦。
โอ้
哎，
จะเดินให้ล่ะ
呀，
จะเดินให้ล่ะ
哎们，
มันกินอะไรจะบ้าล่ะ คือ มาไฟทุกคนมาไฟนี่
嗯，
มันยังบ่สุกเถอะมาอ้อมืออ่ะ
嗯，
ยังบ่สุกเนาะ เต็มเลยมึง ตากล้องขึ้นไปเบิ่ง เต็ม
เอา
เดี๋ยวสิขึ้นไปก่อน
là tao thôi chứ.
ไปแค่
Ờ, là tao phải ô để qua dòng hả?
โอ้วะ ยังยังบ่ได้บ่ได้ โอ้ก็ถึงบ่วะ คือช่วงนี้มีอันมาไฟปลาเนาะหลายหลายทุกคนนี่อยู่ข้างบนก็มีต้นนึงอันนี้ก็ต้นนึงอีก ตอนนี้สิขึ้นไปเก็บกับจ้ำเกลือ ไอ้
มันได้ยาภาษามัน คือคือเขาละ
ตัวแพ้เอาแต่เลย
嗯，不太能熬来。
โอ้ อ่อนซอนเด้อพี่น้อง โคตรอ่อนซอน มันยังบ่สุก
我没看见老老实实嘛，没换什么可能。
คือทุกคนตอนนี้เรา อยู่บนกกมาไฟเนาะนี่ อ่อนซอนสุดมันยังบ่ทันสุกดีเด้อ โอ้ มันหลายอีหลีช่วงนี้พอช่วง เดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่นะ เนาะมีหลายนี่ มันยังบ่สุก
我妈说弄啊。
เดี๋ยวเสียเบิ่ง เดี๋ยวก่อนเป็นตาออนซอน มักไฟ ไอ้ยา ยาวไปยาวไปสุดต้น โอ้พี่น้องเอ้ย อ่อนซอนอ่อนซอน หลายหลี คือ ถ้ามันสุกมาเนาะคือมันจะสุกแต่ พุ่นเนาะแต่ลมเนาะขึ้นเทิงเนาะสำหรับมาไฟเนาะ มันจะสุกอยู่ต้นอยู่อัน ลมพุ่นก่อนจึงขึ้นสุกขึ้นมาสุดขึ้นมาจนสุดปลายเลย ตอนนี้ยังบ่สุกแต่อีกประมาณสิบสามวัน ถึงจะสุก ส้มส้ม อันนี้พี่สาวกับตากล้องอยู่กล้องคนนะ หาหามาจะเดินเลยจะได้ฮะ หืม ฮะดิ น่าจะมาต่อ หลายหลีทุกคน
那么个时候啊，我们想，俺们我们是俺们那个。
นี่ฮะสิไปจำเกลือให้ให้เต้าให้เต้าเต้า คือคลิปนี้จะมีภาษาอาข่าปนน้ำหน่อยทุกคนเด้อ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะบูฮูอาข่าเป็นไผเนาะอาข่าก็เป็นอีกชนเผ่าหนึ่ง ที่อยู่ทางภาคเหนือของเราแล้วก็ของไทยแล้วก็เวียดนามจีนพม่า ฮะฮะ อะไร <laughs> คือ เป็นตาออนซอนทุกคน สุดๆเลย ท่ามกลาง มักไฟเป็นล้านๆลูก โอ้ โอเคเดี๋ยวคนตอนนี้เอาลงไปก่อน อยู่ข้างบนคุณมีอีกสองสามต้นเนาะแบบหลายๆมันมีหลายอีหลี เดี๋ยวถ้าซุกมากก็เป็นบอน อีเห็นกินหรือว่าเป็นกระรอกมีมากิน เป็นอาหารชั้นดีของสัตว์ ของคนด้วย ส้มโอเคลงไปก่อน ตอนนี้เขาชิจ้ำเกลือนิดนึง กินเอาแห้งเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำ <laughs> สิ่งที่ควรระวังที่สุดในการเข้าป่าช่วงฤดูนี้ก็คือ อันนั้นเนาะมีไข้ยุงเนาะต้องระมัดระวังนิดนึง ไข้ยุงแล้วก็มีตัวทากมีอย่างหลายนะ แต่ว่าเขามียาเอาไปน้ำเอายาไปน้ำ กินเปลือกมันเอา
是，我来把话
อ่า
我就行，
เนี่ย
我个会就行了。
อาซี
拉进来。
ไอ้เดี๋ยวมึงอ่ะ คือเวลาเข้าป่าเนาะ เผื่อว่าคนลงป่าเป็นอย่างไร อันนี้กินได้เลย กินดิบได้เลย มันคือ ยอด ยอดเนาะ เอาไงๆขึ้นมาแบบแบบมาลงปลาอยู่บ้านค่อยเนาะหรือว่ามาติดข้างอยู่ปลาอยู่บ้านค่อยเนาะบ่ตายย้อนอดอาหารดอกจะตายย้อนแบบไข้ยุงไข้ปลานะ <laughs> อยู่ปลาเป็นเดือนๆเป็นปีปีปีบ่มีวันตายแน่นอนเนาะถ้าเราแบบป้องกันแบบ มีไฟนะป้องกันไข้ยุงหน่อยนึงอืมนี่เนาะกินเดี๋ยวนี้โอ้สุดยอดเลยยอดมันใบอ่อนๆอืมนี่คือวิชาเอาตัวรอดในป่าอืมตกไปเผากินก็ได้หรือว่าแกงใช้แกงเอาก็ได้เนาะกินดิบๆแบบนี้ก็ได้อ่าจะไม่เยอะเอาก็มาทุกคนนะ
Ba iti ko na ma ma. 我们这不嘛，我好嘛好好呢。
นี่คือมันป่าเนาะมันเวลาเราขุดเข้าไปลึกๆนะมันจะใหญ่ซ้ำนี่หลายๆสิบกิโลเนาะตัวนี้เนาะมันเป็นเครือของมันในเมื่อก่อนสมัยก่อนๆสมัยสงครามสงครามกลางเมืองเนาะจักรพรรดิอเมริกาเข้ามาหรือว่าฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเราน่ะ
都
ตามคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังบ่มีข้าวเนาะแบบถ้าเขาจะอยู่ในบ้านก็บ่กล้าอยู่เพราะว่าเขาจะเอาจะเอาอันเครื่องบินมาทิ่มระเบิดใส่ในหมู่บ้านน่ะนะต้องได้ไปอาศัยอยู่ในป่าต้องได้ขุดเอามันตัวนี้แหละกินประทังชีวิตเนาะเขาจึงรอดมาได้
ตามมา
ปูปูคือตอนนี้เราเดินมาฮอดห้วยเลยเนาะแล้วหลายคนที่สงสัยว่าเป็นยังต้องจกปูกินตลอดกับแบบนี้นะคันว่าไปใกล้ๆกับผู้หญิงมาน้ำผู้หญิงเป็นยังไงแต่นี่แหละจกปูจกปลาเก็บผักเป็นยังกินอยู่บ้านก็ฮ้อนหลายพี่น้องเลยมาแบบนี้แหละ
โอ้โห
อย่า
มันก็ยังมีค่ะ
คารา
อืมอยู่ให้น้องเนี่ยจะมา
ปูพี่สาวได้ปูอีกละ เย็นแบบเย็นเย็นสบายสบายอยู่ป่าทุกคนใช่ป่ะมียุงช่วงนี้มียุงนะ
哎，阿哥你呀，我他呢还？
เอาดูโอ้อะค่ะ
哎，他呀我。
ตัวนี้ โอ้เสียดายตัวนี้มีลูกเนาะครับบ่เอามันตัวนี้เนาะมีลูกนี่มึงไหมลูกมันหลายร้อยตัวเนาะตัวนี้เนาะครับบ่เอามันปล่อยมันไว้ตัวนี้ครับบ่เอาไปสมมติต่อไปเงี้ยอย่าง
还没在呀。
อืม
嗯，我我看我怎么，怎么是现在没在了？
พาโจ้เสียงเปิด
啊，爬住呢。
งาอืมอยู่ข้างนี้ด้วยออกยากทุกคนตอนนี้เขาเห็นปูหืมแบบนี้ทุกคนได้หากินเออเอาไปเอาไปตัวน้อยๆหนึ่งออกยากก็ได้ป่ะนี่คือปู ปูหินหรือมาปูผาทุกคนมันจะลาห้ามเนี่ย
嗯。
คือเมื่อกี้เนาะ ตัวบางนะตัวบางตัวดำๆนะเนี่ยทำนี่เนาะ บินเข้าในหัน เอาไปเอาไม่ไปแย่ไปแย่เอามันบ่ถึงละ มันน่าจะบินขึ้นไปเข้าไปในบอลสูงๆเนาะ มีขนไหมตัวใหญ่ๆแบบนี้ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดมีหยังคือสำหรับเฮ็ดเนาะคันผู้ใดแบบบ่ฮู้หั้นนะ บ่ฮู้ว่าตัวใดกินได้ตัวใดกินบ่ได้เนาะบ่แนะนำให้กินเนาะเพราะว่า เฮ็ดนี่สามารถเฮ็ดให้เราตายได้เนาะเพราะมันมีพิษร้ายแรง เฮ็ดบางชนิดแม้แม้กระทั่งเฮ็ดที่กินได้เนาะยังตายได้เลยเนาะ ป้าเปอ เอาหมดหมดนะป่ะ อ่อนซ้อนเนาะฟังเสียงนกเสียง มีกระรอกมันยังมากินเนาะตอนนี้ ตอนนี้เราสิตัดเอา ยอดอันนี้ไปเผากินกินนิดนะ เป็นคลิปบ้านๆเป็นคลิปการเดินป่าการหาของป่าประมาณนี้นะทุกคนเนาะ นี่ ไปตัดเอายอดนี้โอ้มันออก มันคือหวาย มันคือหวาย มันออกแล้วมันน่าจะบ่มีเลยแหละ มีหนามต้องระวังเนาะ นี่คือยอดหวายยอดหวาย นี่ยอดมัน สงสัยมันน่ะจะแก่หมดหรอบ่ พอเห็นยอดมันออกแล้วนะ บ่ฮู้ว่ามันมีสิมีบ่ ลองตัดเบิ่ง มีหนามลายตัวนี้เนาะ หนามลายอีหลี เอาไปเผากินหรือว่า แบบกินดิบๆก็ได้ตัวนี้ กินดิบก็ได้คือกัน โอ้แก่แล้ว แก่แล้วนี่ แก่แล้วเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ คือเห็นมะไฟอีกต้นหนึ่ง มะไฟปลาหลายหลายเป็นเป็นตันๆนะ เป็นในป่าไม่ไฟเปิดป่า มะไฟ ต้นน้อยๆแต่ว่ามาร์กมันเป็นลายสุดถูกไหมเอาขึ้นไปตัว ลายสุด <laughs> อืม ยังบ่สุกคือเก่า แกะให้มัน ยังบ่สุกเนาะเอาไว้ประมาณ อีกประมาณจักสองอาทิตย์หรือว่าสามอาทิตย์เนาะพอดีกินได้เลย ส้มปด เมื่อกี้ตัวบัง เห็นตัวบังบินเข้าไปกลไม้แต่ว่าจับบ่ได้เสียดาย อ้า ออนซอนน้ำต้นไม้ นี่เนาะต้นไม้โอ้เป็นตาออนซอน อ้อ เป็นการเดินป่าเนาะท่านผู้ใดอยากเดินป่าแบบนี้เนาะ หาโอกาสมาได้มาได้ มาเที่ยวเนาะ จะพาเดินป่า อันนี้ก็เป็นต้นไม้ นี่ โห อ่อนซอนทุกคนนะ ถ้าจะมามาช่วงหน้าหน้าหนาวเนาะ ช่วงเดือนธันวาเดือน มกรา สุดยอดบรรยากาศ ดอกไม้ คือดูสิได้ คืออาเสียงอ่ะ
嗯，
อืม
我有了。
อาเสียงอ่ะเธอ
那嗯，对，对，那个。
นี่คือยาเด้อ โลหนึ่งสองพันบาท คนจีนเขาไปเฮ็ดยาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ วันนี้เขามากับตากล้องน้อยๆแล้วก็แม่ของเขา โอเคเดินไปเลยทุกคน ยดไว้ โอเคทุกคนตอนนี้เราซีออกไปหาพี่สาวเนาะ คือที่จริงเนาะคนเฮาชีวิตคนเฮาก็บ่ต้องการเป็นหยังมากมายดอกขอเพียงแต่ว่ามีสี่ปัจจัยเนาะ ที่ว่าสายอาหารการกินยาปัวพยาธิหยัง มานี่เนาะ บ่ได้ต้องการเป็นหยังมากมายดอกคนเฮามีธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์แบบนี้ให้เฮาได้อยู่ เนาะมีครอบครัวที่อบอุ่น ให้เฮาแบบมีความสุขไปวันๆนะ ประมาณนี้แหละคนเฮาบ่ต้องไปโหยหาหยังมากมายดอกโอเคสำหรับคลิปนี้คันผู้ใด มักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามซอง AKHA NOI เนาะเพื่อบ่ได้พลาด วิดีโอใหม่ๆจากซอง AKHA NOI แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะตอนนี้เราจะไปหาพี่สาวก่อนจะไปเฮ็ดอาหารกินตอนนี้ รู้สึกว่าหิวแล้วโอเคแล้วเจอกันครับคลิปต่อไปเนาะบาย